ไม่ไว้ใจพวกละแวกค่ะสุรินทร์ส่อเดือดชาวบ้านรับมือแล้วครั้งนี้หนีไกลสุดพ้นระยะ BM21 เขมรบอกทหารไทยไม่ต้องห่วงยิงรอบสองให้จบค่ะ หลังจากเขมรห้าวไม่หยุดยิงป่วนไทยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนทำเอาชาวบ้านแถบชายแดนผวาไปตามๆกันซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างรับมือได้ดีเพราะเจอเหตุการณ์ครั้งก่อนที่หนักกว่าครั้งนี้ชาวบ้านเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพและย้ายให้ไกลกว่าเดิมจากวิถีกระสุนเขมรโดยพื้นที่อำเภอปราสาทค่ะได้เปิดเป็นศูนย์อพยพชั่วคราวรับชาวบ้านจากบ้านโคกแสลงตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาช่วงปราสาทตาเมืองทมไม่ถึงสองกิโลเมตรซึ่งเป็นแนวปะทะทำให้ชาวบ้านกังวลใจและไม่ปลอดภัยจึงตัดสินใจอพยพออกมาชั่วคราวอยู่ที่อีกที่หนึ่งค่ะซึ่งห่างจากบ้านตาเมืองกว่าหกสิบกิโลเมตรโดยศูนย์อพยพค่ะก็มีลักษณะเป็นอาคารโดมหลังใหญ่ด้านสมาชิกสภาอบต.ตาเมียงที่อพยพมาด้วยเพื่อมาดูแลชาวบ้านเล่าว่าชาวบ้านอพยพมาเมื่อสี่วันก่อนมีจำนวนสี่สิบหลังคาเรือนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนหลังจากได้รับกระแสข่าวลือรวมไปถึงน้องๆทหารเกณฑ์ในพื้นที่ที่ส่งข่าวให้ญาติพี่น้องบอกว่าเร็วๆนี้จะมีการยิงปะทะชาวบ้านจึงไม่สบายใจและได้ยินเสียงปืนเล็กอยู่บ่อยครั้งบริเวณปราสาทตาเมืองทมชาวบ้านจึงมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากจึงตัดสินใจอพยพมาที่สุสานหลวงปู่หง ถ้าเกิดการปะทะหรือรบกันครั้งนี้ขอให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอาให้จบชาวบ้านจะได้ทำมาหากินอย่างเป็นสุขเนื่องจากนาข้าวและผลิตผลทางการเกษตรใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วถ้าออกไปทำนาหรือไปเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วมีระเบิดลงหรือยิงกันชาวบ้านคงไม่ปลอดภัยค่ะ ขณะที่การอพยพครั้งนี้ของชาวบ้านต้องหนีให้ไกลระยะกระสุน BM21 ของเขมรมากกว่า สามสิบ กิโลเมตรห่างจากแถบชายแดนกัมพูชาเพราะหากมีการปะทะรอบสองเกิดขึ้นไม่อาจคาดเดาได้ว่าเขมรจะยิงโจมตีพลเรือนจุดใดอีกบ้าง ด้านคุณยายรายหนึ่งเป็นชาวบ้านที่อาศัยในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้แนวชายแดนน่านปราสาทตาควายและตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์กล่าวเปิดใจว่าหลังเกิดการสู้รบตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ตนยังคงหวาดผวานอนไม่หลับพอได้ยินเสียงฟ้าร้องก็จะนึกว่าเป็นเสียงปืนใหญ่แทบทุกครั้ง เวลาได้ยินเสียงบึ้มของระเบิดหัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อก่อนรู้สึกเฉยๆกับเขมรแต่พอมาทำกับประเทศไทยแบบนี้ทำให้ตอนนี้รู้สึกไม่ชอบเขมรเป็นอย่างมากจึงอยากให้ทหารไทยจัดการขั้นเด็ดขาดกับพวกเขมรแบบทำครั้งเดียวให้จบไปเลยค่ะจนคุณยายท่านนี้บอกด้วยว่าเอาทีเดียวเลยให้มันเรียบร้อยทำมาหากินลำบากข้าวไม่มีเงินไม่มีแล้วจะเอาอะไรกินให้เขาก่อรั้วกำแพงให้หมดเลยให้มันมีกำแพงยาวไปตลอดเขตชายแดนไทยอย่าเว้นให้มันยายพูดแล้วก็น้ำตาคลอไปด้วยนะคะคิดถึงทหารคนนั้นก็ขาขาดคนนั้นก็มือเจ็บคอยก็อยากไปยิงเหมือนกันยายเขาว่านะคะคอยเป็นผู้หญิงก็จะไปยิงเหมือนกันถ้าได้ปืนจะยิงก่อนทหารไทยพอถามว่าอย่าบอกอะไรกับฮุนเซนไหมคุณยายย้ำว่าให้มันรีบตายไวๆมันจะได้จบๆไปค่ะ